ถ้าท่านผู้ชมนะครับชอบแมงดานะครับ ก็สามารถใส่ได้นะครับ นี่นะครับ กลิ่นของแมงดาก็จะหอมอร่อยนะครับ โขลกใส่ลงไปนะครับ ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะครับ แมงดานะครับผม แมงดานานะ น้ำพริกนรกทำกินง่ายๆครับ ครับเราจะใช้ปลานะครับ ปลาแห้งประมาณ3ตัว5ตัวนะครับ แล้วแต่ว่าเราจะรับประทานเท่าไหร่นะครับ สูตรนี้ทำกินง่ายๆนะครับ น้ำพริกนรกนะครับ เราก็นำไปทอดครับท่านผู้ชม ครับเราก็นำปลา5ตัวลงไปทอดครับท่านผู้ชม ปลาเนี่ยสดสะอาดจากทะเลน้ำจืดลพบุรีเลยนะครับเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์นะครับ หมัก รสชาติกำลังพอดีเลยครับเค็มพอดีนะครับ เวลาเรามาทำปลาน้ำพริกนรกเนี่ยเราแทบจะไม่ต้องใส่เกลือเลยนะครับ ใส่เล็กน้อยนะครับ ทอดให้สุกนะครับ เหลือง เดี๋ยวเราจะนำไปโขลกนะครับ สนใจปลาสั่งได้นะครับผมจ๊ะเอ๋๋CHANNEL Facebook คือสุรชัยมนวังนะครับ ID Line คือ 0850084591 นะครับ อันนี้ส่งทั่วไทยครับผม ครับเมื่อปลาสุกแล้วเราก็จะนำปลาเนี่ยไปพักนะครับ สะเด็ดน้ำมัน เมื่อเราพักปลาทอดเรานะครับ แห้งน้ำมันแล้วนะครับ เราก็จะนำไปโขลกนะครับ เราจะทอดก็ได้หรือจะย่างก็ได้นะครับท่านผู้ชม แล้วแต่ว่าเรา มีเตาถ่านเราก็ย่างได้นะครับถ้าชอบย่างนะครับ แต่ว่าผมสะดวกทอดนะครับ คลิปนี้นะครับ ก็ทอดครับ แล้วนำไปโขลกครับ นำปลาลงไปโขลกเลยนะครับท่านผู้ชมนี่นะครับ รอบนี้ผมก็ใช้5ตัวนะครับ ปลาเนี่ยอร่อยมากๆเลยนะครับ หมักด้วยสูตรของจ๊ะเอ๋นะครับ แห้งนะครับ ตาก3แดดนะครับ ผ่านการพัดเชื้อราด้วยแสงแดด3แดดปลาแห้งนะครับ ทอดหรือย่างหอมๆนะครับ แล้วก็มาโขลกให้ละเอียดนะครับ แล้วเราก็จะใส่พริกผงนะครับ ง่ายๆ ไม่ต้องไปคั่วพริกนะครับ สูตรนี้ทำกินง่ายๆนะครับ ที่บ้านเรา มีพริกผงในครัวเรามีพริกผงเราก็ใส่ได้เลยนะ มันจะมีความเค็มนัวอร่อยนะในสูตรหมักนะครับ นี่ครับ สูตรหมัก ปลาแห้ง ละเอียดแล้วครับ เดี๋ยวเราจะปรุงรสชาติกันเลยนะครับ ครับผมก็จะใส่พริกผงนะครับ ผมชอบเผ็ดมากนะครับ ผมจะใส่ประมาณ1ช้อนนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ คนๆๆๆนะครับ น้ำพริกนรกทำง่ายมากนะครับ นี่ทำกินนะครับดูสิครับ สุดยอดมากเลย นี่ ผมไม่ชอบหวานนะครับ ถ้าท่านใดชอบหวานใส่น้ำตาลทรายได้นะครับ นี่มีความอร่อยนัวอยู่ในนี้แล้วนะครับ ผมจะเพิ่มรสชาติเปรี้ยวนิดหน่อยนะครับ นี่บีบน้ำมะนาวลงไปนะครับ สูตรนี้แซ่บมากครับท่านผู้ชม หอมน้ำมะนาวนะครับ นี่ครับ เรียบร้อยนะครับ เสิร์ฟได้นะครับ ทานกับข้าวสวยข้าวเหนียวนะครับน้ำพริกนรกนะครับทำง่ายๆนะครับ ตักเสิร์ฟนะครับ รับประทานได้เลยนะครับ อร่อยง่ายๆนะครับน้ำพริกนรกนะครับ นี่นะครับ ทานกับข้าวสวยร้อนๆนะครับ ไข่เจียว หรือจะเป็นทานกับข้าวเหนียวร้อนๆก็ได้นะครับ ผักสดนะครับ ทำกินทำขายง่ายๆครับผมน้ำพริกนรก สูตรนี้นะครับ ชอบหวานก็ใส่หวานได้นะครับ ผมไม่ชอบหวานนะครับ นี่เลย ถ้าท่านผู้ชมนะครับ ชอบแมงดานะครับ ก็สามารถใส่ได้นะครับ นี่นะครับ กลิ่นของแมงดาก็จะหอมอร่อยนะครับ โขลกใส่ลงไปนะครับ ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะครับ แมงดานะครับผม แมงดานานะ น้ำพริกนรกทำกินง่ายๆครับ ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้จ๊ะเอ๋ CHANNEL ด้วยนะครับ โชคดีเป็นของท่านผู้ชมทุกท่านครับ สวัสดีครับ